กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับเช้านี้มาพบมาเจอกันนะครับเป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นเช้าของ วันอังคารนะครับอาคุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ อาครับมาในเช้านี้นะครับ ทางแอดวิไลมีตัวเลขแนวทางนะครับของปู่ห้าเก้าสี่ หลังจากเมื่อวานนี้เขาได้ปล่อยชุดล่างไปนะครับ อามือนี้ ครับปู่ส่งชุดบนมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาคุณพ่อคุณแม่ที่เขามารับชมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับให้กำลังแรงใจ ทางปู่ทางแอดวิไลนับนะครับแนวทางชุดบนปู่ห้าเก้าสี่ หนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดว่าแนวทางของปู่ จะถูกอกโดดใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับ เอาครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับฝ่าหลังฝนนะครับตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆกันอยู่นะครับทางบ้านแอดวิไลนะครับอำเภอสองดาวนะครับ ยังตกปล่อยๆกันอยู่ เอาส่งกำลังแรงใจนะครับให้กำลังแรงใจคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆภาคของประเทศไทยนะครับที่ประสบอุทกภัย นะครับหลังจากพายุซัดกระหน่ำอย่างหนักนะครับ อ่าส่วนใหญ่ก็เป็นพี่น้องทั้งโซนภาคเหนือนะครับเชียงใหม่เชียงราย แพร่น่านอุตรดิตถ์ลงมาทั้งสุโขทัยนะครับเอาจังใดกะ ให้หาย จากวาตภัยอุทกภัยอย่างเร่งด่วนนะครับให้เข้าสู่ภาวะปกติอย่างเร่งด่วน อ่าให้กำลังแรงใจซอยเหลือกันไปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคกะ ถือว่าหลายคือกันนะครับทางภาคเหนือนะครับเพราะว่าเคย อ่าเพิ่นได้มีคอมเมนต์มาอยู่นะครับแถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณจังได้การให้ผ่าน พ้นไปด้วยดีนะครับ เอาครับพูดคุยถามข่าวถามข้าวกันพอสมควรนะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของปู่ห้าเก้าสี่เป็นชุดบนนะครับมือนี้ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อ่ะครับมาเบิ่งกันนะครับแนวทางตัวเลขของปู่ห้าเก้าสี่นะครับมาในคลิปนี้นะครับมือว่านนี้ ทางแอดวิไลได้ปล่อยไปแล้วนะครับ เป็นชุดล่างครับมือนี้ ปู่ได้ส่งชุดบนมาให้นะครับเป็น อ่าบนนะครับ ชุดนี้คลิปนี้เป็นบนเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีอ่าบนปู่ห้าเก้าสี่นะครับ เอาครับเข้ามา เบิ่งกันนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเขียนตามแอดวิไลกันเลยคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคนที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อ่าเริ่มจาก ครับพอมาเบิ่งเลย อ่า หลักสิบหลักหน่วยก่อนนะครับ เบิ่งหลักสิบหลักหน่วยก่อน กับหน่วยบน หน่วยบนนะครับ งวดนี้ปูได้มานะครับ หน่วยบนคือ ศูนย์ สอง แปดนะครับศูนย์สองแปด อ่าหลักสิบนะครับ สิบบน สิบบนงวดนี้นะครับปูไดมานะครับก็คือ สาม เจ็ด ห้า สามเจ็ดห้านะครับ อ่า ปูเน้นย้ำมาให้พร้อมเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งใส่คลิปให้ดีบน นะครับชุดล่างเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับ อ่าครับหลักหน่วยปูวงกลมไปที่ศูนย์นะครับวงกลมไปที่ศูนย์ หลักสิบปูวงกลมไปที่เจ็ด นะครับหลักสิบ อ่ะแนวทางครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงเป็นชุดเต็ม ปูจะมาเป็นชุดเต็มแล้วก็มีตัวเน้นย้ำให้พร้อมนะครับเอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย เอาเริ่มจากคู่แรกนะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม ศูนย์ สาม สอง สามแปด ต่อไปครับห้าศูนย์ ห้า สอง ห้า แปดอ่ะถือว่าจับออกมาเป็นชุดเต็มนะครับ อ่ะปูจับมาให้เป็นชุดเต็ม เอาครับ คือหลักหน่วยหลักสิบปูยืนมาแล้วนะครับพ่อรู้แล้วว่า อ่าปูจะ เน้นติดหยังแน่นะครับ เอฟ ซี อ่าเราก็มารอลุ้นกันในเก้าชุดนี้นะครับอ่าหลักหน่วยครับทวนอีกรอบหนึ่งศูนย์สองแปดครับ หลักสิบ สามเจ็ดห้า ปูวงกลมไปที่ศูนย์สำหรับหลักหน่วยนะครับหลักสิบวงกลมไปที่เจ็ด ที่เหลือนั่นปูก็บอกว่าบ่ได้ตัดถิ่มนะครับคือสูตรคำนวณมาแบบนี้ ก็ต้อง มีการเน้นย้ำเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ปูเอาศูนย์นะครับสำหรับหลักหน่วย หลักสิบเอาเจ็ด อ่าแนวทางชุดจับคู่นะครับปูจับคู่ออกมาครับมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด สามศูนย์ สามสอง สามแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปดนะครับ ถือว่าเน้นย้ำมา ให้อย่าง เต็มที่ครับงวดนี้สำหรับหลักหน่วยหลักสิบ อาปูเน้นย้ำมากนะครับตัวที่วงกลมนะครับมีแค่สองคู่นะครับในเก้าชุดเต็มนี่ปูวงกลมมาให้แค่สองคู่ นะครับปูห้าเก้าสี่วงกลมไปที่ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ครับ ปูวงกลมให้สองคู่ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ อ่าสำหรับชุดบนงวดนี้นะครับ อ่า มีคอมเมนต์มาอยู่ว่าผู้ลงคนก็ว่าศูนย์มาแห้งงวดนี้นะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาสัญจรนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คำว่าสัญจรอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ คือคือเฮารู้ดีนะครับ อ่าเลขตัวใดดังมา กระแสมาแห้งนะครับเขาเฮ็ดได้ทุกอย่าง คำว่าเขานี่ก็แอดวิไลกับบรูคือกัน ว่าเป็นไผนะครับอ่าเลขสัญจรครับงวดนี้ สัญจรเมืองร้อยเกินนะครับ เอามารอติดตามกันว่าแต่ละสำนักนี่ ในเมื่อเจอสัญจรแล้วจะเป็นจังใด อ่าเอามาฝากมาตอนกันครับแนวทางปู่ห้าเก้าสี่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดย้ำว่าเป็นชุดบนเด้อครับ เอฟ ซี ปูวงกลมเน้นๆครับเจ็ดศูนย์ สามศูนย์ หรือว่า เอฟ ซี จะมักตัวใหม่กับบ่เป็นหยัง นะครับที่ปูยังบ่วงกลมนั่นนะครับบ่ได้ตัดทิมนะครับเหลือเจ็ดคู่ ที่ไม่วงกลมครับเจ็ดสอง เจ็ดแปด สามสอง สามแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปดบ่ได้ตัดทิม แต่ว่าแนวทางเข่าโค้งสุดท้ายต้องมีเน้นย้ำนะครับ เน้นย้ำให้สองคู่เน้นๆชุดบนปู่ห้าเก้าสี่ อายุดีไม่แห้งครับ รักษาสุขภาพให้ดีช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คุณพ่อคุณแม่นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี แล้วก็ดูแลลูกหลานเฮาให้ดีน้ำป่าไหลหลากระวังลูกหลานเฮาบางเที่ยบางที่อาจจะไปเล่นน้ำตามห้วยตามคลองนะครับ ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับย่านลูกหลานเฮาจมน้ำนะครับ ดูแลลูกหลานให้ดี ด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยจากวิลัยให้โชค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ